สวัสดีครับ วันนี้พบกับเมนู ข้าวผัดไข่นะครับ ส่วนผสมหลักของเราก็จะมี ไข่ไก่สามฟองนะครับ กระเทียมสับ พอดีวันนี้รีบนะครับ เลยไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบให้ดู มี ต้นหอม มีหอมซอย มีมะเขือเทศ มีคะน้านะครับ แล้วก็มี ข้าวสวยนะครับ แช่เย็นนะครับ ใช้ข้าวร้อนก็ได้นะ แต่ผมมองว่าถ้าใช้ข้าวที่อยู่ในตู้เย็นแล้วนะมันจะ เป็นเม็ดเรียงตัวกันสวยกว่านะครับ นะครับ มาผัดข้าวกัน ติดเตากันก่อนเลย น้ำมันพืช ลงไป ใช้เตาเอ้ยใช้กระทะเหล็กผัดนะครับ มันจะได้ ความหอม กลิ่นไม่ไหม้ของกระทะหน่อยนะครับ กระเทียมเจียว เอากระเทียมลงมาเจียวนะครับ กระเทียมพอมีสีเหลืองเริ่มมีกลิ่นหอมได้ที่ครับ ไข่ครับ ลงไปเลย คนไข่นะครับ คนไข่ไปเรื่อยๆ พอไข่ใกล้สุกนะครับเซตตัวแล้วใกล้เซตตัวได้ขนาดนี้จะให้สุกกว่านี้ก็ได้นะแต่ผมชอบแบบนี้ ตามด้วยข้าวครับลงไปเลย ครับผม คลุก ซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะครับ ไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่คนชอบ แต่ผมชอบกลิ่นซีอิ๊วไหม้นะครับ เลยใส่หน่อยๆ มันหอมดี เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ กระทะเล็กไปหน่อย ขออภัย หรือข้าวผัดเยอะเกินไปก็ไม่รู้ น้ำผัดนะครับ ใส่ลงไป มันเป็นน้ำผัดที่ทำไว้สำเร็จนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาทำให้ดูนะ ง่ายครับ ผัดขายก็ได้ ผัดกินเองก็ได้ มาถึงขั้นตอนเร่งไฟนะครับ เร่งไฟเพื่ออะไร เพื่อให้เกิดข้าวไหม้ เกิดกลิ่นกระทะไหม้นะครับ ทำให้ข้าวแห้งด้วย ต่อไปเรามาใส่คะน้านะครับ คะน้า หอมซอย มะเขือเทศลงไป ผัดต่ออีกนิดนึงครับ ได้ที่แล้ว ถ้าถ้ารู้สึกว่าข้าวผัดเราแห้งเกินไปเราจะใส่น้ำมันเพิ่มไปอีกนิดนึงก็ได้นะครับ ให้มันดู มีความมันนะครับ อันนี้ขอใส่นิดนึงแล้วกัน เสร็จแล้ว มาจัดจานกันครับ เรียบร้อยข้าวผัด น่ารับประทานไหมครับ ครับ ตักใส่จานครับ ทานข้าวกัน ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ข้าวผัดไข่ ทานคู่กับพริกน้ำปลา นะครับ อยากรู้วิธีทำคลิปพริกน้ำปลาทำยังไง เดี๋ยวส่งลิงก์เอ้ย เดี๋ยว ขึ้น playlist ไว้ให้นะครับ แล้วมาทำกัน ทำง่าย อร่อยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม